สวัสดีครับ เรามาเจอกับ PB ธุรกิจเราใช้โปรแกรม Score Lock ของเกมของเขานะฮะถ่าย ไม่ใช่แฟบนะฮะ อย่าเรียกแฟบว่าแฟบนะ ไม่ใช่แฟบนะแฟบแต่นี่เราใช้ด้วย Score Lock นะ เราเริ่มกันเลย ภาพจะไม่ค่อยชัด พอดีรหัสนี้ไม่ใช่ของรหัสผมนะ ชื่อไว้ก่อนดีกว่ามาเริ่มเกมกันเลยนะเกมแล้วก็ใช้ A3 A3 นะครับต้องทันสมัยแหลกมากเลยฮะตอนถ่ายเนี่ย มึนมัวมึนมัวเมาฮะ เมามากเลยฮะตอนนี้ แม่ เมาจุงจุงฮะ โอ้สู้ใครไม่ได้เลย โอเคฮะเริ่มลื่นแล้วนะไปเลย ลื่นมากฮะ โอ้ย ยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่ดีแหละ นี่ฮะต้องสู้แรงๆหนักๆอย่าอ่อนข้อให้กับข้าศึก ไม่งั้นมันจะได้ใจนะฮะดู เป็นตัวอย่างเลย แม่ตุ้มเกิดเป็นโกโก้คันเอ๊ะ โอ้โห ตัวเราช่างกากจริงนะ คิสปวีกาลิน่าเอสอะไรวะ เฮ้ยทางตันจะมองทำไม ในถังนี้มีอะไรไม่น่าสนใจนะ ป่ะ มันยิงมาจากทางนู้นแปลว่ามันมี แม่ยิงไม่ได้เลยสักตัวนะฮะตอนนี้เราก็ตายไปซะแล้ว ด่านต่อด่านต้องใช้ปืนแค่อันเดียวฮะ ไม่งั้นมัน อะไร มาติด <laughs> วิ่งหนีไม่ทันนะ เสียวตืดเลย อ่าฮะเจอซะแล้ว ปาบ มันก็ลงเติมกระสุน ปาบ ปาบ นี่ใครยิงวะ มา อยากตายมานานแล้ว แล้วเราก็ตายสมใจแล้วนะ โอเค เราไม่ยอมอ่อนห่ออ่อนข้อแล้วแหละมาเลยมาเลยปืนสุดโปรดของฉัน ออกตัวเลยลูกตุ้มแล้วเราก็ตายทันทีเลยนะครับ อ่ะเริ่มได้ เพชรจอดเลยนะ โอเคเราเริ่มเอาจริงแล้ว เอาจริงตั้งแต่ทีแรกแล้วเพิ่งจะได้คิว2คิวอะ ด้านขวานี่ต้องมีแน่ฮะดูฮะมี ยิงไม่บิ๊ก ใครยิงด้านหลัง เสียใจฮะ อยากจะหนี ไปให้ไกลจากตรงนี้ฝากบอกโอ้ย ฝากบอกฟ้าค่ำคืนนี้มีแสงราตรี เราต้องเป็นเสือสมิงเข้าไปฆ่าพวก โจรเอ้ยทหารหรือโจรเนี่ยไม่รู้อะ นะนี่โอ้เอเลี่ยน เอเลี่ยนบุกโลก ฮ่า <laughs> เสร็จฉันละ อุ้ย ตูมเกิดเป็นกลมๆกัน โอ้ยโอ้ยยิงยิงยิงนี่นี่นี่ หนีแล้วเพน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 ปาปาปาเอะตายเลยล่วงอะ ล่วงตกมาเลย ได้ที่5แล้ว จากที่6ฮะเพิ่มมา1อันดับแล้วเราก็ปัดระเบิดแล้วเราก็เพนแล้ว ปาบ แล้วเราก็ได้คิวนะ โอ้โหม็อบ เพิ่งจะเปลี่ยนรูปแบบปืนนะแล้วมันก็มาทันที โอเคครับไปเอ้ย ด้านบนตัวอะไรอะตัวอะไรอะ อย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนะ ตัวอะไรอะโอ้โหย แม่ แนบเนียนจริงๆมันเห็นเราแล้วเราต้องรีบหนี แล้วเราก็จะปาระเบิดไปทันที ซึ่งมันเป็นระเบิดควัน double kill แล้วเราก็จะปาระเบิดจริงเข้าไปฮะ โอเค กระสุนมันยังทองอ่ะ สุดยอดอ่ะ อุ้ย ตุ้ม แล้วมันก็ตายอ่ะ โอเค คุณจะเห็นด้านขวาของมุมจอจะมีคำว่า REC นั่นก็คือผมถ่าย มันเป็นสกอร์ล็อกของเกมภาพแต่ไม่ค่อยชัดนะฮะ โอเคเฮ้ย เราอยากเล่น แล้วว่าถ้าเราทิ้งปืนนี่ต้องมีใครสักคนมาเก็บแน่ โอ้โหเกรียนมีด เรานอนหัวคว่ำคนเดียวเลย เฮ้ยเฮ้ย ปาบ แล้วมันก็เกิดอะไรขึ้นนะ แล้วเราก็จะ ไปลงนรกซะเถิด เอ๊ะ แล้วเราก็ตายเอง คลิปนี้จะนานแค่ไหนก็เรื่องของคุณนะครับ เอ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ฮะ ฮะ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  โอ้โห ไก่ทั้งนั้นเลย ฮะ ตุ่ม แล้วมันก็จะโผล่มานั่นไงบ้างล่ะ อ้าวศัตรูก็กำลังเป็นคลิปแบบคุณอะไรไม่รู้ โอ้มีบิดมือด้วยฮะตอนนี้ ไปเอาไปเกณฑ์ แล้วก็เอาไปเกณฑ์ แล้วเราก็เพนนะฮะ โอ้โหฟันทะลุขึ้นมา นี่อยากได้อยากได้นี่ กระเด็นเลย ตุ้ม ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติผลิต10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ฆ่าตัวตายแล้วโว้ย อ้าวไม่ระเบิดอ่ะ ก็จะฆ่าตัวตายเตรียมแพ้ซะหน่อยไปแล้ว แล้วก็จะเลื่อน ก็ขอสวัสดีชาวไฟบางทะลุพิกัด ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันคราวหน้านะครับนี่เป็น part ที่2แล้วต่อไปก็จะมี part ที่3ต่อไปเรื่อยๆนะครับ บาย